สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ M Med Clinic นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ออมคิดจะไปตัดไขมันกระพุ้งแก้มค่ะ เพราะว่าหน้าของออมที่บวม แล้วก็มีแก้มเยอะมากๆทำให้หน้าดูบาน เวลาถ่ายรูปไม่ขึ้นกล้องค่ะ ตอนนี้นะคะ พอได้มาหาข้อมูลดูค่ะ เลยทราบว่าหมอมีนวัตกรรมเกี่ยวกับ fat สลายไขมันค่ะ ที่เป็นการสลายไขมันโดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ วันนี้ออมเลยตัดสินใจมาทำ fat ที่ M Med Clinic ค่ะ ทราบมาว่าที่ M Med Clinic มีนวัตกรรมที่ช่วยสลายไขมันโดยไม่ต้องผ่าตัดกระพุ้งแก้ม อันนี้คือเป็นยังไงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหาไขมันที่แก้มนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องผ่าตัดอีกต่อไปแล้ว ด้วยนวัตกรรมนะคะ Fat Off ที่อยู่ใน SISI FAT กล่องแดงกล่องนี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสลายไขมันแล้วก็ขับไขมันออกภายใน 7 วันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดเนาะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพักฟื้นนะคะ ไม่บวมแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง เนื่องจากว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตัวสารสกัดเนี่ยยังช่วยยกกระชับใบหน้านะคะ แล้วก็ให้ผิวพรรณเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะของน้องออมนะคะ ก็จะมีตรงช่วงแก้มเนาะ แล้วก็มีเหนียงนิดหน่อยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ประมาณ 10 ซีซีนะคะ ทำต่อเนื่องกันประมาณ 3 ครั้ง ก็จะทำให้แก้มและเหนียงเนี่ยดูลดลง เห็นขอบหน้าชัดขึ้น แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำมากกว่านี้เนาะ เพราะว่ามีกระดูกโหนกแก้มที่ค่อนข้างชัดอยู่แล้ว อาจจะทำให้แก้มดูตอบได้นะคะ
หลังจากทำแฟตไม่เจ็บไม่แสบแล้วก็ไม่บวมเลยค่ะ ครั้งนี้รู้สึกสบายมากๆ ไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เคยทำมาเลยค่ะ รอดูผล 7 วันนับจากนี้กันนะคะ ว่าหน้าของออมจะเรียวขึ้นแค่ไหนค่ะ